สวัสดีครับเพื่อนๆทุกๆท่านขอต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ CHAOPHYA Channel กับผมเจมส์ CHAOPHYA กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับวันนี้ก็กลับมาอยู่กับ The Ragnarok นะครับ ซึ่งครั้งนี้ก็จะเป็น อี พี ที่สองเนาะผมขอเร่งเร่งแสงขึ้นนิดนึง ไม่ไหวไม่ไหวจะเคลียร์มองไม่เห็นเลย โอเคมา ก็ได้แอบฟาร์มไปแล้วนิดนึงนะครับ ตอนนี้เวลยี่สิบเอ็ดแล้วนะครับ แล้วก็ มี ตัว quest ติดอยู่นิดนึงนะครับของตรงนี้นะ ก็คือ quest ทำเลเวลให้ถึง ยี่สิบสาม นะครับ แล้วก็ สำหรับในต้นคลิปนี้นะครับ ขอ เริ่มจาก อธิบาย ระบบตีบวกนะครับสำหรับเกมนี้นะ ในส่วนของระบบตีบวกนะครับ มันจะเป็นการตีบวกลงที่สล็อตอุปกรณ์นะครับ ก็คือเพื่อนๆไม่ต้องห่วงว่า จะต้องมานั่งตีบวกไอเทมแล้วพอเปลี่ยนไอเทมใหม่ต้องมานั่งตีบวกใหม่นะครับ เพราะว่าการตีบวกจะถูกตีบวกลงที่สล็อตอุปกรณ์เลย ก็คือเมื่อเราเปลี่ยนอุปกรณ์นะครับ ค่าการตีบวกจะถูกย้ายไปไว้กับอุปกรณ์ใหม่ด้วยเช่นกัน โอเคนะ แล้วก็ในเรื่องของการจัดการอุปกรณ์นะครับ เพื่อนๆก็สามารถทำการ แยกอุปกรณ์นะครับ แยกอุปกรณ์ออกมาเป็น หินตีบวกนะครับ แล้วก็เป็นเซนีได้ด้วย แบบนี้นะ ผมแยกเลยแล้วกันนะครับ โอเค มา เดี๋ยวเราไปลุย quest กันต่อนะครับ เพื่อทำ เป้าหมายของคลิปนี้นะครับ ก็ น่าจะสักประมาณ สามสิบ นาทีตามเดิมนะครับ คงไม่ถึงขั้นกับทำจน จนเปลี่ยนคลาสนะ โอเค เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยนะครับ จากคลิปที่แล้วนะครับ ผมมี จากคลิปที่แล้วเนี่ยผมผมมีความลังเลนะครับ ว่าจะไปทางเวเล่นในเรื่องไหม หรือแค่เล่นไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ ตีบอสตีมอนฟาร์มของอะไรไปเรื่อยๆ ซึ่งตอนนี้ผมตัดสินใจแล้วนะครับ ผมคิดว่าถ้าไปทางเวเนื้อเรื่องเนี่ยเพื่อนๆอาจจะไม่สนุกนะครับ ฉะนั้นผมจะพยายาม ข้ามเนื้อเรื่องออกไปนะครับ แล้วก็ มุ่งไปในเรื่องของเอ่อ มุ่งมุ่งไปในเรื่องของการ อัพเวลนะครับ เดี๋ยวนะ เขารวมด่วนไปก่อน ไป ผมจะไปในเรื่องของการเก็บเลเวลแล้วก็ เดินเนื้อเรื่องไปด้วยนะครับ แต่จะไม่ค่อย ไม่ใช่ไม่ค่อย จะไม่ใส่ใจกับเนื้อเรื่องมันนะครับ หรือเพื่อนๆมีความเห็นยังไงก็คอมเมนต์มานะครับ ถ้าคิดว่า เอ้ย เนื้อเรื่องก็ สำคัญนะ เนื้อเรื่องก็จำเป็นนะนะครับ ก็ เราก็จะ เราก็จะทำให้นะครับ แป๊บนึงนะ มาให้ผมคราฟอะไรนะเมื่อกี้ มันมีอะไรที่เรา craft ได้บ้าง อ๋อ น้ำแอปเปิล เดี๋ยว ขอดูก่อน อ๋อ เป็น ได้มา ในหมวดของอาหารนะครับ แล้วก็ นี่นะ เราต้องส่งทั้งหมด สาม อันหรือเปล่า สาม หรือ สี่ ไม่แน่ใจนะครับ อ๋อ สาม อัน ส่งเลยนะครับ โอเค คือจริงๆแล้ว ผมสารภาพตามตรงนะ ผมไม่ได้มาแอบฟาร์มหรอก ผมอัดแล้ว ผมอัดคลิปแล้วนะครับ เพื่อนๆ แต่ว่ามัน มันเกิด อุบัติเหตุนิดหน่อย คือเสียงพูดมันดังดันเบากว่าเสียงเกมนะครับ ก็เลยกลายเป็นว่า เนี่ย คลิปถัดมาก็เลยข้ามมาเลยนะครับ ต่อไปทำพิซซ่านะครับ อืม เสร็จแล้วก็ เขาให้เราไปตีมอนนอกเมืองนะครับ แต่ว่าผมจะ ผมจะลงไปฟาร์มข้างล่างแทนแล้วกัน อ่ะ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะฟาร์ม ฟาร์ม monster นะครับ เพื่อทำ quest นะครับ ทำ quest เก็บเวลไปเรื่อยๆนะครับ เขาบอกให้เราไปตี monster นอกเมืองนะ อ่ะ ซึ่งตรงนี้นะครับ อาจจะใช้เวลาสักพักนะ ฉะนั้นผมจะ ผมจะ เอ่อ เดี๋ยวผมจะเร่ง speed นะครับ ข้ามตรงนี้มันไป อ่ะ ตรงนี้นะครับ เราก็เสร็จ sub quest sub เอ่อ quest ที่สี่แล้วนะครับ ตอนนี้เข้าสู่ sub quest sub ที่ห้านะ quest ที่ห้านะครับ และเช่นเดิมนะ เดี๋ยวผมจะ speed ข้ามมันไปนะครับ ตอนนี้นะครับก็เสร็จ quest ที่ห้าแล้วนะครับ ไปสู่ quest สุดท้ายกัน ก็เป็น sub quest นะครับ เพื่อให้เราได้ up level เนาะ เป็นภารกิจ เอ่อ ค้นหากล่องผจญภัยนะครับ Adventure Box นะครับ ก็คือตัวที่เรากำลังตีอยู่นี่เอง เรียบร้อย เราจะไปที่พอนเทล่ากัน วาร์ปกลับเมืองเลยแล้วกัน ใบวาร์ปอยู่ไหน จุดกลับบ้านของข้าพเจ้าอยู่ที่ไหน โอเค เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เรากลับมาที่ด้านบนกันแล้วนะ เราจะไปตามหา เอ่อ เราจะไปตามหา เรียกว่าอะไรอ่ะ เอ่อ ตามหา ตาม ตามหามอนที่เราจะต้องฟาร์มเวลนะครับ โห ตอนนี้ผมข้าม quest ไปเยอะเลยนะครับ ข้าม ข้ามวัน ข้ามวันไปหลายวันเลยนะครับ ที่ไม่ได้ ไม่ได้เข้าเล่นเนาะ ก็เลยพลาดของ login ประจำวันไปนะครับ เฮ้ เดี๋ยวเราจะไปตามหา monster ที่เหมาะกับเรานะครับ ตรงนี้ monster เป็นเช่นไรบ้าง อ๋อ นี่ไง เวลสามสิบ เวลยี่แปด ยี่หก ยี่ห้า ยี่หก ยี่เจ็ด เอ้า ได้ดิ ถ้างั้น เอาทั้งหมดเลย เนี่ย เราบวกหมดละ มอนตรงเนี้ย บวกมันให้หมด โอ้โห มีผู้คนอยู่มิใช่น้อย ลูนาติกยังเวลยี่สิบหกเลยอะ เรียบร้อย ผมเวลยี่สิบสามแล้วนะ ผมเปิดอันนี้ได้แล้วนะครับ รับ quest อีกหนึ่งอัน และได้รองเท้ากับฉายาใหม่ ได้แหวนด้วยนะครับ ใส่ทุกอย่างเข้าไป บทที่สี่ พลังต่อสู้ หมื่นสี่พัน นะครับ กำจัด monster เลเวลยี่สิบขึ้นไป หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ตัว ตัวละครถึงเลเวลยี่สิบเก้านะครับ ตอนนี้ ยี่สิบสาม นะ แล้วก็ job ยี่สิบหก นะครับ แต่เหมือน job เหมือน job จะขึ้นค่อนข้างช้านะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปตามหา quest หลักกันก่อน เราไปลุย quest หลักกันก่อนนะครับ มาจัดมา เราข้ามเนื้อเรื่องตะพื้ตะพื้หมดอะ ไม่สนแล้ว ไปเลย กำจัดโยโย่นะครับ สิบสองตัว หวัดดี คือ job level นะครับ โอ้ โยโย่เวลเท่าไหร่เนี่ย ยี่สิบสี่ นะครับ คือ job เนี่ยมันจะขึ้นจาก เอ่อ ขึ้นจาก quest นะครับ ส่วนเลเวลเนี่ยก็ดูเหมือนจะขึ้นได้จาก จากหลายๆอย่างเลย เฮ้ย ทำไมศัตรูผมมันอยู่ไกลจัง อืม ไม่ทัน ไม่ทันสายตีไกลนะครับ สายตีไกลเขา เขาได้เปรียบ ผมขอตีบวกอาวุธก่อน นี่ เป็นไง หล่อเท่ ทุกอย่างเวลสาม ตามหาโยโย่ต่อไป status แนะนำ เน้น damage ไว้ก่อน อ่า มีฉายามาใหม่นะครับ เปิดใช้ อ้าว ผมได้ฉายาอะไรมา อันนี้ บวกวิทย์กับบวกลัก อันนี้เลือด หนึ่งพัน นะครับ เลือด หนึ่งพัน กับบวกวิทย์นะ ส่วนอันนี้จะเป็นเลือด หนึ่งพัน เอาเลือด ห้าร้อย นะครับ เลือด ห้าร้อย เอส พี ห้าสิบ นะครับ บวก อ๋อ โบนัสใช้งานเป็นวิทย์กับลักนะครับ ส่วนโบนัสสวมใส่เป็นเลือด ห้าร้อย กับ เอส พี ห้าร้อย ส่วนอันนี้โบนัสสวมใส่เป็นเลือด หนึ่งพัน เราไม่เน้นเลือดนะครับ เราใส่อันนี้ ดีที่สุด ไป ต่อเลย นักเวทเขามาเหนือ เราต้องส่งหางโยโย่ห้าอันนะครับ อ่ะ ได้ของครบแล้วนะครับ เราก็มาส่ง quest กันนะจ๊ะ หวังว่าจะได้ job เวลเพิ่มอีกสัก job หนึ่งนะครับ ส่งเลย โอ้โห ไม่ขึ้น แต่ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเรา โอ้ มีเสียงดังตึ้มขึ้นมาเมื่อกี้นะครับ เราจะไปดูกันครับ ได้จ็อบเพิ่มมา แปดพันสี่ร้อย นะครับ สำรวจที่มาของเสียง ไปดูด้านเหนือของป่านะครับ มาถึงจุดตรวจสอบภารกิจกันแล้วนะครับ ตอนนี้ เช็คภารกิจเสร็จปุ๊บ จะเจอตัวอะไรให้เราบวกไหมเนี่ย เฮ้ย สัตว์เลี้ยงของเขาเหรอเมื่อกี้ มันไม่น่าจะใช่มอนที่อยู่แมปนี้นะครับ คิดว่าน่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงนะ เห็นเขามีแล้วก็อยากมีบ้างนะครับ ข้ามบทสนทนาไปเลย มา อยู่ห่างจาก monster ข้าจัดการ monster ตัวนั้นแล้ว หนีไปแล้วเหรอ เจ้าคือ monster ใช่ไหม ถอนหายใจด้วยความโล่งอกนักผจญภัย monster นั้นไม่ได้พูดอะไรเลยเหรอ เพราะมีคนแกล้งทำเป็นมนุษย์และพยายาม ช่วงนี้มักมีคนแกล้งทำเป็นมนุษย์และพยายามแอบเข้าไปในป่าแห่งความมืด ไม่รู้พวกนั้นเอาเสื้อผ้ามาจากไหน จริงสิ ข้าเกือบโดนหลอกแล้ว ข้าคิดว่ามันหายไปจากวิหาร ไป ไปกันต่อ monster ที่ถูกอัญเชิญนะครับ สำเร็จ Market เปิดแล้วซื้อขายไอเทมที่ต้องการได้ที่ Market นะครับ โอเค เดี๋ยวเราลองไปดูระบบ Market กัน ระบบ Market นะครับ ก็ อืม ดูเหมือนจะเป็น ไอเทมที่ผู้เล่นขายให้ผู้เล่นนะครับ คิดว่านะ เป็นพวกอาวุธ พวกชุดเกราะนะครับ ในระดับเลเวลต่างๆ แล้วก็ให้ผู้เล่น ขายให้กับผู้เล่นด้วยกันเอง ผมคิดว่าน่าจะเป็นประมาณนั้น ประมาณนั้นนะครับ โอเค ก็วันนี้นะครับเราก็มาถึงเลเวล ยี่สิบห้า แล้วนะ สำหรับคลิปนี้ผมขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวไว้เราเจอกันใหม่ในสัปดาห์ถัดไปนะครับ
Anyone out there?
Yeah.